มรื่นสดชื่นเย็นสบายเลยค่ะ มีเสียงน้องกบน้องเขียด เสียงธรรมชาติทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีจังทุกคนชอบต้นตาลเนี่ยค่ะ ดูต้นตาล ดูต้นตาลบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อู้ข้าวก็เขียว ข้าวเขียวกำลังงามเลยค่ะทุกคน เสียงธรรมชาติค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บรรยากาศดีมากเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนอู้ดูสิคะดูวิว ดูวิวสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ทุกคน ฟังเสียงกบ เสียงเขียด เสียง บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบ เสียงเขียดเราก็ยังได้ยินเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงอะไร เสียงแบบธรรมชาติค่ะ เสียงธรรมชาติที่สดชื่น อู้ชอบจังเลยค่ะ รื่นค่ะ บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นเย็นสบาย บรรยากาศเล่าเรื่องเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา คนชอบต้นตาลเนี่ยค่ะ ดูต้นตาล ดูต้นตาลบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อู้ข้าวก็เขียว ข้าวเขียวกำลังงามเลยค่ะ ทุกคน ธรรมชาตินะคะเนี่ย บรรยากาศดีจังเลย นั่งจิบกาแฟ บรรยากาศร่ม บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบ เสียงเขียด โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนอู้ดูสิคะดูวิว ดูวิวสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ทุกคน ฟังเสียงกบ เสียงเขียด เสียงธรรม บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าร่มรื่นสดชื่นเย็นสบายเลยค่ะ มีเสียงน้องกบน้องเขียด เสียงธรรมชาติทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีจังวันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะ สวยงามสวยงามค่ะทุกเอ้ย บรรยากาศดีจังเลยค่ะ เช้านี้ แต่ว่าทุ่งนาอาจจะมีติดถนนเนาะก็มีเสียงรถเข้ามาบ้าง แต่ก็ เราทุ่งนาวันนี้ท้องฟ้าสดชื่น สดชื่นแล้วก็สดใส บรรยากาศสดชื่นแล้วก็สดใสมากเลยค่ะ ทุ่งนาวันนี้ท้องฟ้าสดชื่น สดชื่นแล้วก็สดใส บรรยากาศสดชื่นแล้วก็สดใสมากเลยค่ะ เล่าเรื่องเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา มีต้นตาลด้วยค่ะทุกคนนู่นทางนู้น มีต้นตาลนั่งชมวิว นั่งชมวิวลมพัดเย็นๆบรรยากาศดีๆค่ะ บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบเสียงเขียดเล่าเรื่องเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา ได้ยินเสียงเขียดไหมคะทุกคน เสียงเขียดในทุ่งนา ฟังแล้วเป็นเสียงธรรมชาติมากนะคะเนี่ย ลมก็เย็นเย็นค่ะเช้านี้ มีต้นตาลด้วยค่ะทุกคนนู่นทางนู้น มีต้นตาลนั่งชมวิว นั่งชมวิวลมพัดเย็นๆบรรยากาศดีๆค่ะข้าวสวยมาก ข้าวเขียวมากค่ะ ข้าวเขียวข้าวสวยงามมาก ชอบชอบค่ะทุกคน ชอบบรรยากาศจังเลยเล่าเรื่องเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา โอ้ เสียงธรรมชาติ เราก็ยังได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงกบเสียงอะไร เสียงแบบธรรมชาติค่ะ เสียงธรรมชาติที่สดชื่น อู้ชอบจังเลยค่ะทุก อู้มีต้นตาลด้วยค่ะทุกคนนู่นทางนู้น มีต้นตาลนั่งชมวิว นั่งชมวิวลมพัดเย็นๆบรรยากาศดีๆค่ะธรรมชาตินะคะเนี่ย บรรยากาศดีจังเลย นั่งจิบกาแฟ บรรยากาศร่มคนชอบต้นตาลเนี่ยค่ะดูต้นตาล ดูต้นตาลบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อู้ข้าวก็เขียว ข้าวเขียวกำลังงามเลยค่ะทุกคน รื่นค่ะบรรยากาศร่มรื่นสดชื่นเย็นสบาย บรรยากาศ ดีจังเลย บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าธรรมชาตินะคะเนี่ย บรรยากาศดีจังเลย นั่งจิบกาแฟ บรรยากาศร่ม บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบเสียงเขียดเช้านี้ลมเย็นมากเลยค่ะ อู้บรรยากาศดีจังเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาวันนี้นะคะ เสียงธรรมชาติ ได้ยินเสียงเขียดไหมคะทุกคน เสียงเขียดในทุ่งนา ฟังแล้วเป็นเสียงธรรมชาติมากนะคะเนี่ย ลมก็เย็นเย็นค่ะเช้านี้ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ บรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศดีมากเลยค่ะเช้านี้เล่าเรื่องเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา ได้ยินเสียงเขียดไหมคะทุกคน เสียงเขียดในทุ่งนา ฟังแล้วเป็นเสียงธรรมชาติมากนะคะเนี่ย ลมก็เย็นเย็นค่ะเช้านี้ อู้มีต้นตาลด้วยค่ะทุกคนนู่นทางนู้น มีต้นตาลนั่งชมวิว นั่งชมวิวลมพัดเย็นเย็น บรรยากาศดีๆค่ะเช้านี้ลมเย็นมากเลยค่ะ อู้บรรยากาศดีจังเลย เสียงธรรมชาติ บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบเสียงเขียดเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาวันนี้นะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน บรรยากาศเช้านี้ค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติให้บรรยากาศเสียงธรรมชาติค่ะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว บรรยากาศดีมากเลย โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอู้ดูสิคะดูวิว ดูวิวสวยมากบรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน ฟังเสียงกบเสียงเขียดเสียงร่มรื่นสดชื่นเย็นสบายเลยค่ะ มีเสียงน้องกบน้องเขียด เสียงธรรมชาติทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีจังวันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะ สวยงามสวยงามค่ะทุกรื่นค่ะบรรยากาศร่มรื่นสดชื่นเย็นสบาย บรรยากาศดีๆค่ะทุกคน บรรยากาศเช้านี้ค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติให้บรรยากาศ ดีๆค่ะทุกคน บรรยากาศเช้านี้ค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติให้บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นเย็นสบายเลยค่ะ มีเสียงน้องกบน้องเขียด เสียงธรรมชาติทั้งนั้นเลย บรรยากาศดีจังธรรมชาตินะคะเนี่ย บรรยากาศดีจังเลย นั่งจิบกาแฟ บรรยากาศร่มเลย บรรยากาศดีจังเลยค่ะเช้านี้ แต่ว่าทุ่งนาอาจจะมี ติดถนนเนาะก็มีเสียงรถเข้ามาบ้างแต่ก็ เราเล่าเรื่องเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบเสียงเขียด บรรยากาศเช้านี้บรรยากาศสดชื่นมากค่ะ มีเสียงธรรมชาติ เสียงกบ เสียงกบเสียงเขียดวันนี้ไม่มีฝนเลยค่ะ สวยงามสวยงามค่ะทุกเล่าเรื่องเลยนะคะทุกคน บรรยากาศดีจังเลย บรรยากาศริมทุ่งนา ข้าวสวยมาก ข้าวเขียวมากค่ะ ข้าวเขียวข้าวสวยงามมาก ชอบชอบค่ะทุกคน ชอบบรรยากาศจังเลยเลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาวันนี้นะคะโอ้เสียงธรรมชาติ อู้มีต้นตาลด้วยค่ะทุกคนนู่นทางนู้น มีต้นตาลนั่งชมวิว นั่งชมวิวลมพัดเย็นๆ บรรยากาศดีๆค่ะ เลยค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาวันนี้นะคะ เสียงธรรมชาติค่ะ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว บรรยากาศดีมากเลย ทุ่งนาวันนี้ท้อง